สวัสดีค่ะ นักเรียนสายชั้นป.1 ที่รักทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะลูก ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขตลอดปีใหม่นะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ เราไม่เท่าไหร่เราก็จะสอบจะได้ผ่านชั้นป.1 ไปแล้วพยายามหน่อยนะคะ วันนี้ข้าวิชาภาษาไทยวันนี้ให้ลูกหยิบหนังสือภาษาพาที ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะลูกแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดทักษะทางภาษานะคะ หยิบมารอไว้ก่อนนะคะลูก นักเรียนหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ แล้วก็เปิด อันแรกยายจะให้ลูกไปเปิดที่เราท่องจำก่อนนะคะลูก ที่เราท่องจำก็เราจะทบทวนกันอีกครั้งค่ะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ทีนี้เราก็ วันนี้เราจะเรียนกัน ในบทที่5นะคะ ในบทที่5เรื่องรักเมืองไทยค่ะ เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก นักเรียนดูนะคะ ใครมีคนที่เป็นครูก็ ปั่นจักรยานไปสอนหนังสือ ลูก มีลูกพาลูกชายไปด้วยลูกชายก็นั่งซ้อนท้าย คนที่มีอาชีพทำนาทำสวนก็ไปทำนา อาชีพประมงก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเขาก็ไปทำงานตามหน้าที่ของเขา คนที่เป็นแม่ค้าก็ไปขายของที่ตลาดนะคะ เมืองไทยของเรานี่อบอุ่นน่าอยู่มากค่ะทีนักเรียนลองมาเปิดแล้วก็อ่าน นะคะ อ่านช้าๆ อ่านตามยายไปนะคะลูก ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคกลาง ภาคเหนืออีสานใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหรือภาคใต้ ทุกคนก็เป็นคนไทยหมด ไม่ว่าจะเป็นอิสลามหรือไทยพุทธหรือศาสนาคริสต์ทุกๆศาสนาเราเป็นคนไทยทั้งหมดเราต้องรักกันนะคะ หน้าต่อไปค่ะ เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถิดมาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกลียดกัน หน้าต่อไปนะลูก หน้าต่อไปคือหน้า 42กับหน้า 43 สองหน้านี้ ยายจะให้นักเรียนคัด แล้วก็วาดภาพโดยที่วาดภาพธงชาติก่อน แล้วระบายสีธงชาตินี้สวยงามเลยค่ะ ให้สังเกตธงชาติได้ดีว่า ธงชาติไทยเรามี3สีคือสีแดง หมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์สามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รวม จิตใจของคนไทยนะคะ แต่เวลาเราวาดมันเป็นแถบจะมี5แถบค่ะ โดยสีแดงมี2แถบ สีขาวมี2แถบ สีน้ำเงินมีแถบเดียว รวมเป็น5แถบ แต่มี3สีนะคะ ทีนี้เราลองมาอ่านกันดูนะลูก รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาตินะคะ สีแดงนี่หมายถึงชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงิน งามตา พระมหากษัตริย์ไทย สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแล นะคะ มีสามสีคือสีแดง หมายถึงชาติ สีขาวสองแถบนี้หมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ นักเรียนจะต้องคัดลงไปแล้วก็นักเรียนต้องท่องให้ด้วยได้นะคะ มันเป็นบทอาขยานต่อจาก ฝนตกแดดออกนะคะ หน้าต่อไปค่ะลูก ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธเกลียดกัน ฉัน ยิ้มให้เธอ เธอยิ้มให้ฉัน คนไทยทั้งนั้น เรารักเมืองไทย สรุปว่าเป็นคนไทยเรารักเมืองไทยนะคะ นะคะลูก หน้าต่อไปนี้ให้นักเรียนดูแผนที่ และนักเรียนมาฝึกอ่านว่านักเรียนอยู่ภาคไหนนะคะ เริ่มแรก เราคือไทย ภาคกลาง ภาคกลางก็นี้สีส้มนี้นะคะ ภาคตะวันออก ค่ะ ทุกคนบอกเราคือไทย ภาคเหนือ ภาคเหนือนี้ค่ะ ภาคอีสาน อีสานมันเชื่อมต่อกันเลย ส่วนภาคใต้ ภาคใต้ก็มาทางด้านนี้นะคะลูกลงมาทางด้านใต้ค่ะ เรารักกันไว้ คือไทยเช่นกัน รูปร่างของประเทศเราคล้ายฝานโบราณนะคะ ภาคใต้เราติดต่อมาเลเซีย ส่วนภาคเหนือพม่าและลาว ภาคตะวันออกเป็นกัมพูชานะคะ เอาหน้าต่อไปค่ะลูก เรารักบ้านเรา คือบ้านเรา เรารักเมืองไทย เรารักฟ้าใส เรารักป่าไม้ เรารักทะเล และนักเรียนรักอะไรอีกคะในประเทศไทย เราต้องรักทั้งหมดเลยที่เป็นประเทศไทยนะคะ ทีนี้มาดู คำพูดจานะคะ ถ้าเราพูดจาไพเราะ หนูเป็นเด็กน่ารักใช่ไหม เด็กน่ารักเป็นอย่างไร เด็กน่ารักต้องพูดจาไพเราะ เด็กน่ารักต้องรู้จักขอบคุณเมื่อเวลาผู้ใหญ่ให้ของหรือคนให้ของเรานะคะ เด็กที่น่ารักต้องรู้จักขอโทษ ถ้าเราทำความผิดหรือเราไป เดินชนเพื่อนหรือเดินถูกเพื่อนทำอะไรให้ของเขาหล่นเราต้องขอโทษนะคะ เมื่อเราพบกันเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มให้เพื่อนก่อน เจอกันเราทักทายคำว่าสวัสดีนะคะ ถ้าเราทำอย่างนี้ทั้งหมด นักเรียนจะเป็นคนน่ารักมากค่ะ ทีนี้นักเรียน ลำดับต่อไปนักเรียนก็หยิบวันหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยนะลูกนะ เราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนเปิดไป หน้า 22 นะคะ แบบฝึกหัดในหน้า 22 ของ วรรณคดีลำนำนะคะลูก ก็บอกว่า คำสั่งบอกว่านักเรียนระบายสีธงชาติไทย แล้วเลือกคำ ไปเติมในช่องว่างโดยจากในหนังสือวรรณคดีลำนำให้นักเรียนระบายสีธงชาติไทยก่อนนะคะ ธงชาติไทยเหมือนที่นักเรียนได้คัดและนักเรียนระบายสีในสมุดแล้ว นักเรียนต้องมาระบายสีในนี้ให้เหมือนกันเลยนะคะ ให้เหมือนกันก็มีเขาวาดไว้เราแล้วเราก็แค่ระบายสีลงไปมี5แถบ แล้วก็มี3สีนะคะ แล้วเรามาลองทำดูค่ะลูก คำที่เขาให้มามีคำว่าสี คำว่าชาติ คำว่าแถบตัวเอบอแถบคำว่าศาสนา คำว่าธงไตรรงค์คำว่าพระมหากษัตริย์ นักเรียนดูข้อที่1ค่ะ ธงชาติไทยมีสามอะไรคะสามสียายเขียนไว้แล้วนะคะ นักเรียนเอาคำว่าสีนี่มาเติมลงต่อจากสามและคำว่าแถบ มี5แถบนะคะลูก สีแดงหมายถึงชาติ นักเรียนก็เอาคำว่าชาติมาเติมในข้อ2นะคะ สีขาวหมายถึงศาสนา ลูกเอาคำว่าศาสนานี่มาเติมในข้อ3สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ลูกเอาพระมหากษัตริย์นี่มาเติมในข้อที่4นะคะ ธงไตรรงค์เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ขอโทษค่ะธงชาติไทย เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์นะคะ เราก็เอาคำว่าธงไตรรงค์นี่มาเติมในข้อที่5ได้เลยนะคะลูก หน้าต่อไปค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้ ผู้กระทำควรกล่าวคำว่าอะไร ให้นักเรียนเลือกคำเติมให้เหมาะสมกับประโยคนะคะ คำที่เขาให้ไว้มีคำว่าสวัสดี มีคำว่าขอบคุณ มีคำว่าขอโทษ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้คำว่าอะไรในข้อที่1นะคะ กุ๊กกิ๊ก วิ่งชนเพื่อน หรือว่านักเรียนวิ่งไปชนเพื่อน นักเรียนก็ควรจะกล่าวคำว่า ขอโทษ ยายเขียนไว้แล้วเอาคำว่าขอโทษมาเติมในข้อที่1ค่ะ น้องรับขนมจากพี่ ต้องขอบคุณนะคะนี่ข้อ2ยายเขียนไว้แล้วนะคะ ภูผาพบครูที่หน้าโรงเรียน ต้องสวัสดีค่ะ ลูกก็เอาคำว่าสวัสดีมาเติมในข้อที่3ได้เลยนะคะ แดงทำสมุดของเพื่อนขาด ต้องขอโทษค่ะเอาคำว่าขอโทษมาเติมในข้อที่4นะคะคำที่5นักเรียนรับดินสอจากคุณครู คุณครูให้ของ เราต้องขอบคุณนะคะ เอาขอบคุณมาเติม นักเรียนพบเพื่อนของคุณแม่ เราต้องกล่าวคำว่าสวัสดี สรุปว่าคำว่าสวัสดีเราเติมในข้อที่3กับข้อที่6นะคะ คำว่าขอบคุณมาเติมในข้อที่2กับข้อที่5คำว่าขอโทษเติมในข้อที่1และข้อที่4นะคะ ให้นักเรียนทำแบบต่อหน้าต่อไปนะคะลูก หน้าต่อไปให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด บรรทัดแรก พวกเราเป็นคนไทย นักเรียนก็คัดลงไปเลยนะคะ บรรทัดที่2ต่างรักใคร่สามัคคี ต่างรักใคร่สร้างไมตรีนะคะ ต่อไปพูดจา พูดเพราะเพลินพาที ก็เติมลงคัดลงไปในนี้ค่ะ ผูกใจกันฉันและเธอ นักเรียนทำ ไม่มากนะคะลูกวันนี้ ให้ทำหน้า เริ่มทำจากหน้า22มาจนถึง หน้า24นะคะ ใครสงสัยอะไรก็ถามยายมาได้เลยนะลูกนะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ